กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมคลิปวันนี้อยู่เกม Call of Duty Mobile และสำหรับหัวข้อของวันนี้ พี่ลิงกับผมก็จะมารีวิวกระดานตัวละคร Legendary ใหม่ล่าสุดครับผมอัปเดตเข้ามาในวันนี้กับตัวละคร Dame ก็มาดีกว่าผมว่าสำหรับกระดานตัวละคร Legend นี้ คราวนี้ตัวละครนะผมหรือของรางวัลในกระดานจะมีความน่าสนใจมากขนาดไหนเราก็มาดูกันเลย ในส่วนของโมเดลของตัวละครผม โอ้โห บอกเลยว่าตัวละคร Dame Legend นี่ออกแบบมาได้อย่างเท่ผมสวยเผ็ดดุมาก อ่า เป็นสไตล์แบบมือปืนคาวบอยรับจ้างอะไรประมาณนี้ผมถือว่าเท่จัดนี่ โอ้โห มีการหลบกระสุนแบบ The Matrix ว้าว ถือว่าเป็นหนึ่งตัวละคร Legend ที่น่าเก็บมากเลยผม ใครชอบตัวละครเท่ๆ นี่จัดเลย ตัวละครตัวนี้อยู่ในคลาส Legend ด้วย ก็จะมีเพิ่มเอฟเฟกต์พิเศษให้กับลูกเล่นของเพื่อนๆได้ด้วยอีกต่างหากนะ ในส่วนของรายละเอียด อ่า เอฟเฟกต์ของ Legend ของตัวละคร Dame ครับผม ก็จะมีอย่างแรกเลยครับผม อ่า holo แสดงที่มือผมเมื่อฆ่าศัตรูได้ก็จะแสดงจำนวนตัวเลขที่ศัตรูตายในการเล่นเกมนั้นๆ อย่างที่สองครับผมชุดทักษะจะเป็น skin พิเศษครับผมของรถช็อค อาร์ ซี เป็นระดับคลาส Legendary ถัดมาครับผมกับท่าเปิดทัวร์เท่ๆ เมื่ออยู่ในห้องล็อบบี้โหมด Battle Royale แล้วก็อย่างสุดท้ายครับผมกับตัวกล่องใหม่ที่จะโดนปรับใหม่ในโหมดของ บี อาร์ เมื่อฆ่าศัตรูได้ ในส่วนของ skin ปืน Legend นะผมก็จะเป็นปืนไคโรโบแอคชั่นซึ่งก็บอกเลยว่าปืนนี้ อืมนั่นแหละผมคงไม่ต้องพูดเยอะว่ามันเป็นปืนที่ เอิ่ม แทบจะไม่มีใครใช้กันเลยผม แต่ก็มี skin Legend ที่สวยใช้ได้เลยนะ ถือว่าโอเคอยู่ถ้าได้ก็ดีผมแต่ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะ แต่โดยส่วนมากจากเปอร์เซ็นต์การออกผมตัวละครเนี่ยจะค่อนข้างที่จะออกยากกว่าปืน Legend เพราะฉะนั้นที่พี่ลิงไปสืบมาครับผมดูในเพจหลักที่มีเขาแชร์กันส่วนใหญ่ก็จะเปิดได้ปืนกันนะ และปืนมันก็ดูออกง่ายด้วย อ่า เห็นแบบได้กันรัวๆสิบกว่าคนแล้วนะ ภายในช่วงเช้านี้นะ ของรางวัลเสริม epic อื่นๆนะผมก็จะเป็น skin ของปืน Swift Blade เอ็กซ์ เก้า ปืนลูกซอง Shorty อ่า รถถังและผมรายใหม่ในโหมดของ Battle Royale กระเป๋า อ่า รูปหัวใจแบบพุ้งพิงสีแดงๆ น่ารักน่ารัก ชามตุ้งติ้งครับผม อ่า รูปโลงศพดอกไม้ ตัว Storm Ball Calling Card อ่า ประจำตัวละครตัวนี้ แล้วก็จบท้ายด้วย emote ท่าใหม่ เอาล่ะเพราะฉะนั้นผมเราก็มาเปิดกันดีกว่า ก็มาดูกันว่าคราวนี้ rate พี่ลิงกับผมจะดวงเกลือหรือเปล่าอ่าเปิดครั้งแรกครับผมใช้เพียงแค่ ยี่สิบ ซี พี เท่านั้นนะผม มาเป็นโอ้โหตัว Storm Ball ครับผม ครั้งที่สองเพิ่มมาอีกนิดนึงอ่าเป็น ห้าสิบ ซี พี อืมมาเป็น emote ก็บอกว่า emote นี่น่าเก็บเหมือนกันนะ ถือว่าเป็น emote ที่ดูแปลกดีครับผม มีลูกเล่นเยอะดีอ่าน่าสนใจนะสำหรับ emote ตัวนี้สามอ่าครั้งที่สาม หนึ่งร้อย ซี พี เพิ่มมาเป็นเอ้ยเป็นของ Legend นะ ครั้งที่สี่ครับผม สองร้อยห้าสิบอ่าถ้าเกิดว่าใครจะเปิดก็ยังคงแนะนำเหมือนเดิมผมกด สี่ถึงหก ครั้งอ่า rate กำลังดีไม่แพงจนเกินไปโอ้ย Legend ออกหมดแล้วนะ อ่าครั้งที่น่าจะประมาณห้าโอ้โหมาเป็นรถถัง ครั้งที่หกก็ผม แปดร้อย ซี พี ปึ๊บปึ๊บเป็นกระเป๋าดูทรงนี้น่าจะเกลือ อ่าครั้งที่เจ็ด หนึ่งพันสองร้อย อย่างที่ว่าผมว่าเรื่องเปิดพวกนี้มันก็ดวงนะถ้าดวงดีผมก็ออกเร็วถ้าดวงไม่ดีมันก็จะแบบเกลือๆนิดนึงอ่า ครั้งที่แปดอ่าปืนลูกซอง shorty แล้วก็ ครั้งที่เก้าอันนี้คือน่าจะ ดูทรงแล้ว ไคโลแน่นอนอ่าสองพันแปดร้อย ปึ๊บใช่ไหม เฮ้ยหรือหรืออ่าใช่แล้วผมเป็นไคโรอ่า แล้วก็ครั้งสุดท้ายผมการันตีตัวละคร สามพันแปดร้อย ซี พี กับการกดครั้งที่สิบครับผมกับตัวละคร Legend หญิงคนใหม่ Dame ซึ่งบอกเลยว่าสวยเผ็ดดุขนาดนี้ ถ้าใครไม่เก็บนี่บอกเลยว่ามีเสียใจแน่นอน สรุปสำหรับเพื่อนๆคนไหนผมที่การันตีเปิดครบ สิบ ช่องเนี่ยจะต้องใช้ ซี พี อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ ซี พี ด้วยกันนะผม อันนี้คือการันตีแน่นอนว่าปลดล็อกตัวละครแล้วก็ได้ของทุกชิ้นแบบการันตีนะ ในส่วนของโมเดลของตัวละครสไตล์ของตัวละครผมก็อย่างที่บอกไปว่าเป็นสไตล์ตัวละครมือปืนรับจ้างสไตล์คาวบอยภาษาแบบเผ็ดดุ เรื่องของรายละเอียดนะผมก็คือแบบโอ้อะไรที่มันเป็นแบบเคลื่อนไหวได้นี่คือแบบอืม รายละเอียดเยอะถือว่าคุ้มแล้วผมกับการเป็นสไตล์ตัวละคร Legend แล้วก็ที่พลาดไม่ได้เลยก็คือเป็นตัวละครที่อยู่ใน black tone สีดำ ขึ้นชื่ออยู่แล้วผมตัวละครไหนที่มันออกสีแบบทะมึนทะมึนดำๆเนี่ยคนจะชอบกันเยอะนะเพราะหลักๆก็คือเวลาไปเล่นแบบมุมอับเนี่ยด่านมุมอับบางดับนั่นนะมันจะสามารถที่จะซ่อนตัว sneak ได้ผมเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ใช้เป็นตัวละครที่เล่น gameplay จริงได้แน่นอนนะตอบโจทย์เลยสำหรับคนที่อยากเอาไปใช้งานแล้วก็ได้ตัวละครสวยๆในส่วนของปืนนะผมก็จะเป็นปืน ไคโลโบ Action ที่อยู่ในคลาสระดับ Legend โดยสำหรับ gameplay ผมก็สังเกตว่าทางด้านซ้ายของตัวละครนะผมที่เป็นตัวตราแต้ม kill เนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับรูปดอกกุหลาบอิเล็กทรอนิกส์นะอ่าเป็นกุหลาบแดง โมเดลปืนนะผมนี่เป็นกุหลาบสีแดงด้วยเหมือนกันนะผมเป็นกุหลาบหนามสีดำๆแบบเท่ๆเลยถือว่าใช้งานได้ดี โอ้โห scope นี่ต้องมายอมรับเลยว่า ว้าว ชอบมากเลยผม scope แบบนี้ถือว่าดีมาก ถ้าเทียบกับ common แล้วมองง่ายขึ้นเยอะเลยในการยิงระยะกลางถึงระยะไกล ก็น่าจะเป็น scope ที่ดีที่สุดนะผมของปืน Kilo Bolt Action แล้วล่ะใน patch ล่าสุดนะตอนนี้นะ แต่ในเรื่องของ gameplay ผมก็ยังคงต้องย้ำรับอยู่ดีว่าปืนไคโลโบเนี่ยมันก็ มันเล่นยากนะ <laughs> ในเรื่องของการใช้งานผมแต่ก็มี skin มา Legend มาก็ถือว่าดีแล้วผมสำหรับ Legend ก็บอกนี้นะ เวลาฆ่าศัตรูได้ผมศัตรู เนี่ยจะโดนเหมือนกับ
Leave of your corpse
ไฟระเบิดแล้วก็หายไปทันทีนะ
will haunt your dreams of
โดยสำหรับทักษะคาที่มีการอัปเดตเพิ่มเติมของตัวละคร Legend นะผมก็จะเป็นในโหมดของ เอ็ม พี เนี่ยเป็นคลาสของรถตัว Shock อาร์ ซี
They call me heartless because I am cruel,
อ่าตัวรถของ Shock อาร์ ซีผมสังเกตว่าในส่วนของรูปทรงของตัวรถเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนโทนสีไปนี่เป็นสีแบบรถสีดำ
but I promise because I care.
นี่เวลาวิ่งครับผมมันก็ จะแบบสะดุดตานิดนึงนะอ่าเวลาช็อตเอฟเฟกก็จะเป็นประมาณนี้เลย
Contact with enemy. Enemy in sight.
ในส่วนของ gameplay การใช้งาน
I don't know what I like more,
สำหรับตัวไคโรผมก็ยังถือว่าเป็นปืนที่เล่นยากอยู่ดีอ่ามันไม่ใช่ snipe แท้ผมเพราะฉะนั้นก็ในเรื่องของการใช้งานโดยรวมก็ยังไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่
reading obituaries or creating.
ถ้าเกิดว่า ไม่ใช่ผู้เล่นที่เฉพาะทางจริงๆครับผมเพราะว่าถ้าเกิดว่าจะเล่นสาย
Contact with enemy.
snipe เนี่ยก็แนะนำว่าเล่น
Target.
snipe แท้เลยดีกว่าอ่ามันจะค่อนข้างเล่นง่ายกว่าผมเพราะว่าก็มี snipe แบบพื้นฐานอย่าง ดี แอล หรือโรคัสอะไรพวกนี้ที่เล่นเป็น meta ได้ค่อนข้างอาจจะเล่นง่ายกว่าด้วยซ้ำครับผมแต่ก็อย่างที่บอกไปทุกครั้งผมว่าแต่ละกระบอกอ่ามันก็มีดีมีเสียแตกต่างกันไปผมก็อยู่ที่ความถนัดของแต่ละคนผมบางคนอ่าปืนอาจจะไม่ค่อยเก่งไม่ใช่ meta แต่ถ้าเกิดว่าเล่นจนช่ำชองเนี่ยก็สามารถสู้กับพวกปืน meta ได้เลยนั่นเองเนาะ และก่อนจากกันไปอ่าเพื่อนๆนะผมคิดเห็นในบ้างเกี่ยวกับกระดานตัวละคร Legend ผู้หญิงคนใหม่ล่าสุด Dame ผมก็อย่าลืมเข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันได้ที่ใต้ description นั่นเองนะ และวันนี้ก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาชมผมก็ไปแล้วปิ๊ปี๊
Contact with enemy. Better night's rest than a little murder. Target in sight. Headshot!
Enemy contact! Enemy down! Contact with enemy! I'm hurt! And you thought you'd gotten rid of me. Target down! Enemy down! Enemy contact! Contact with enemy! Need backup! Enemy contact!
Hunter killer drone on standby. Hunter killer drone deployed. Sentry gun ready to deploy. Friendly airstrike incoming. Friendly Predator missile inbound. Objective almost complete. Keep it up. Sentry gun deployed.
Enemy contact!
Friendly hunter killer drone deployed.
Target in sight. Target down.